สวัสดีค่ะ อันนี้มื้อเที่ยงของปุ๊นะคะ คะน้าหมูกรอบ แล้วก็มีกะปิหลน มีต้มจับฉ่ายที่แม่ต้มไว้ให้เมื่อวาน คะน้าหมูกรอบนี่แม่ก็เพิ่งผัดไว้ให้นะคะ ก่อนที่แม่จะกลับไปบ้านน้องชาย แม่ก็ห่วงปุ๊เนาะ ต้มจับฉ่ายไว้ให้หม้อเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เดี๋ยวปุ๊ก็จะอุ่นกินทีละมื้อแบบตักออกมาเป็นถ้วยเล็กๆอะค่ะ เมื่อเช้าปุ๊ก็กินต้มจับฉ่ายกับกะปิหลน แม่ทำไว้ให้ แล้วก็หาผักดิบไว้ให้เที่ยงเนี้ยปุ๊ก็มีแง่คิดดีๆมาฝากเหมือนเคยนะคะ สิ่งที่เราจะสังเกตได้ว่าเรารักตัวเองมากพอหรือเปล่า เราลองมาสังเกตดูสิคะว่าเราได้ทำอะไรลงไปในชีวิตประจำวัน ในความคิดของเราบ้าง หลายๆครั้งเราสงสัยว่า เอ๊ะ รักตัวเองคืออะไร เรารักตัวเองมากพอหรือเปล่า เราลองมาดูคนที่เขารักตัวเองที่เขาทำกันนะคะ มีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ คนที่รักตัวเองอ่ะ จะเชื่อในตัวเอง จะเชื่อในความคิดของตัวเอง แล้วก็จะมั่นใจในตัวเอง คนที่รักตัวเองอ่ะ เขาจะมั่นใจในตัวเองแบบถูกต้องข้อต่อมา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเจอกับความสัมพันธ์ที่แย่ๆ คนที่รักตัวเองเขาจะรู้ เขาจะไม่ทน คนที่รักตัวเองเขาจะไม่ยอมทน และเขาก็พร้อมที่จะเดินออกมา เขาจะไม่ทนกับความสัมพันธ์ที่มันย่ำแย่ขนาดเนี้ย เพราะเขารู้ว่าเขามีทางเลือก เขามีสิทธิ์เลือกสังเกตดูดีๆนะคะว่าคนที่รักตัวเองอ่ะจะเป็นคนที่ไม่คิดเล็กคิดน้อย เพราะถ้าเราเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยเมื่อไหร่เนี่ย แสดงว่าเราอ่ะรักตัวเองน้อยลง ข้อต่อไปนะคะคือการแบ่งปัน คนที่รักตัวเองอ่ะเขาจะมีความรักที่มากพอแล้ว ที่จะสามารถแบ่งปันไปให้กับคนอื่นๆได้ อร่อยมากเลยอ่ะ ถ้าไม่ติดว่าเป็นเบาหวานนะกินไม่หยุดอ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะคนที่รักตัวเอง จะชื่นชมในตัวเองได้และชื่นชมในสิ่งที่คนอื่นเป็น ยังไงแล้วก็ลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่าเรารักตัวเองเป็นหรือเปล่า คำสุดท้ายแล้ว แถมแถมแถมมีคำนึงเนาะ อยากกินอ่ะ ไม่ได้กินนานแล้วอ่ะ กะปิหล่นไม่ได้กินหลายเดือนแล้วนะ แม่หายไปเลย อร่อย เอ้ยมียากลางวันกินยาเบาหวาน